สวัสดีจ้า วันนี้เลิกงานมาพี่น้อง อยากกินเผ็ดๆจ้า ให้มันส่วง ให้มันส่วง เมื่อยๆพี่น้อง เอามาตำตีนไก่มาม่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ก่อนอื่นตำพริกก่อนนะจ้า ลบเสียงเลยพี่น้องนี่ เสียงข้างนอก อุปสรรคมากเลยพี่น้อง การทำคลิปก็ได้ ขนาดนั้นพี่มาร์คยังบ่เห็นใจนะพี่น้อง เอามาปรุงเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่มะเขือเทศก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บๆ บ้านนี้ตำบักหุ่งบ้านหยังก็บ่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง ไม่กินน้ำตาลจ้า มะนาวลงไป มันไหมพี่น้อง ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปียงหนึ่ง ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า ผงนัว ขาดไม่ได้จ้า พระเอกของงาน เพราะว่า ย่านมันเค็ม น้ำปลาจ้า แล้วเราก็ใส่เครื่องมาม่าจักหน้อยเด้อพี่น้อง เพื่อความเป็นหอมๆของมาม่านะพี่น้อง แล้วก็ใส่อันนี้จักหน้อยพี่น้อง รสเปรี้ยวๆหน่อยนึงพี่น้อง แล้วเราก็โคเลยจ้า ใส่อันนี้จักหน้อยพี่น้อง สายบัวลงไปจ้า ใส่ขี้ฝรั่งพี่น้อง ว่าสิเอามีดก็คือจังนี่เนาะพี่น้อง เอามือนี่แหล้วเนาะพี่น้อง ใส่ไปเลย แล้วก็โคเลโคเลจ้า ใส่ตีนไก่ ใส่ตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นพี่น้อง ชอบแบบใดเราก็ทำแบบนั้นนะพี่น้อง โอ้ย ครกเฮาก็น้อยโพดพี่น้องเอ้ย ครอบครัวน้อยเนาะ แล้วก็โคเลจ้า จั่งใดมาม่าเฮาล่ะบาดนี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ย เดี๋ยวมันสิซ้ำพี่น้อง เอาใส่มาม่า เดี๋ยวเราจะคลุกในนี้นะพี่น้อง มาม่า ใส่ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเทนะจ๊ะ เราจะโคเลในนี้จ้า ครกน้อยโพดพี่น้อง ครกน้อยโพด เดี๋ยวสิซื้อครกใหญ่ๆนะพี่น้อง แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า พุ้นนะ ใส่นี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ เอาฝากคลิปนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะชิมก่อนนะทุกคน เอามือนี่แหละพี่น้องเนาะ อุ้ย ร้อนๆเลย สายบัวฮะ แซ่บคือเก่า ฮะ ตีนไก่เปื่อยลืมๆ ว่าบ่ได้ สวัสดีค่ะ